และวิธีการที่คุณจะสร้างเงินล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออฟไลน์หรือออนไลน์สิ่งที่คุณต้องมีครับที่โอป้าอยากจะบอกคุณคำถามคือคุณชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการหรือยังในธุรกิจคุณ มีกี่คนในที่นี้ครับที่ชัดเจนกับธุรกิจของตัวเองแล้วว่าอยากจะได้ยอดขายเท่าไหร่ต่อปีอ่ะใครที่ชัดเจนละว่าต้องการยอดขายเท่าไหร่ต่อปีกดหนึ่งมาหน่อยถ้าเกิดว่าคุณชัดเจนส่วนใครที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายต่อปีเลยว่าฉันต้องการตัวเลขเท่าไหร่กันแน่นะครับไม่เอาประมาณนะครับเอาแบบ fix มาเลยอะว่าจะต้องได้เท่าไหร่นะครับเช่นสมมุติว่าฉันต้องการหนึ่งล้านบาทห้าล้านบาทสามล้านบาทนะครับคุณก็สามารถ fix มาได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีกดสองนะครับ และแน่นอนครับโอป้าสร้างยอดขายในออนไลน์มากกว่าห้าล้านบาทนะครับและนั่นก็คือเป็นความเชี่ยวชาญในด้านออนไลน์ส่วนออฟไลน์ก็อย่างที่บอกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทต่อเดือนนะครับโอเคเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องการสร้างยอดขายก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับโอเคแล้วใครในที่นี้ครับที่มียอดขายชัดเจนกับตัวเองครับว่าปีนี้ฉันต้องได้ยอดขายกี่ล้านหนึ่งล้านสามล้านห้าล้านสิบล้านนะครับหรือจะเป็นหลักแสนก็ได้ใครชัดเจนแล้วกดหนึ่งให้หน่อยครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีความชัดเจนครับอ่าคุณยังไม่ได้ list เป้าหมายของคุณไว้กดสองได้เลยครับโอเคครับคุณครับ อ่าขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ชัดเจนก็กดสองมาได้เลยครับคือคุณยังไม่ได้ออกแบบนะครับว่าธุรกิจคุณเนี่ยจะต้องมียอดขายเท่าไหร่โอเคเยี่ยมมากครับพี่เอิญบอกว่ากดหนึ่งโอเคแสดงว่ามีคนที่ list เป้าหมายรายปีละนะครับสิ่งต่อมานะครับที่จะบอกคือเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าความชัดเจนในเรื่องของ fact หรือข้อเท็จจริงคุณจำเป็นจะต้องมีนะครับในการที่คุณจะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือโลกออนไลน์นะครับคุณจำเป็นต้องสร้างความชัดเจนเรื่องตัวเลขนะธุรกิจที่ไม่มีตัวเลขเป็นธุรกิจที่ไม่ growth เสมอครับและไม่เติบโตเลยเพราะว่าคุณไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรและความชัดเจนมันก็คือพลังสำคัญครับที่คุณจะสร้างมันขึ้นมา ผ่านสิ่งที่เรียกว่าตัวเลข และแน่นอนครับข้อต่อมาสิ่งที่คุณอาจจะต้องทำคือตอนนี้คุณมีเค้กก้อนใหญ่แล้วครับที่คุณต้องการที่จะไปทะลุแสนทะลุล้านทะลุสิบล้านร้อยล้านสำหรับบางท่านเมื่อคุณมีเค้กก้อนใหญ่คุณไม่สามารถกินหมดได้หรอครับสิ่งที่ป้าจะบอกคุณในการที่คุณจะเป็นเศรษฐีเงินล้านคือคุณจะต้องกินเค้กทีละชิ้นครับนั่นก็คือตอนนี้คุณต้องการ market size ของคุณนะครับเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการยอดขายหนึ่งล้านบาทนะแต่วันนี้คุณจำเป็นมากครับที่จะต้องกินแชร์ของคุณนะครับกินเค้กทีละชิ้นนะครับเค้กทีละชิ้นของคุณนะครับคุณจะกินเค้กทีละชิ้นอย่างไรเมื่อคุณ list มาแล้วว่าคุณอยากได้หนึ่งล้านบาทแรกโอเคฉันจะต้องเริ่มทำงานกับใครบ้าง คุณสามารถ list ได้ที่บ้านคุณนะครับใส่สมุดหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์นี้มาคุณจะต้องเริ่มทำงานกับใครบ้างเพื่อให้คุณได้เงินหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ customer ลูกค้าของคุณนะครับหรือว่าอาจจะเป็น partner ต่างๆทางธุรกิจนะครับหรือคนที่คุณจะต้องเจอสวัสดีครับเพื่อที่เขาจะเอื้อต่อธุรกิจคุณช่วยแนะนำธุรกิจของคุณนะครับอย่างโอป้าก็จะมีคนที่ช่วยแนะนำธุรกิจนะครับให้ได้ดีลเนี่ยหลักแสนหลักล้านตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมี partner คุณต้องเจอ partner ใคร นะคุณต้องคุยกับใคร หรือคุณต้องเข้าสัมมนาอะไรนะหรือคุณจะต้องเข้าไป development class ไหน ที่จะทำให้คุณได้เจอกลุ่มเป้าหมายของคุณ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่น้ำตาล อย่างที่บอกนะครับ อย่างตอนเช้าโอป้าก็เพิ่งคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการนะ ซึ่งมีรายได้หลักร้อยล้านนะครับ ซึ่งแน่นอนครับตอนเช้าก็มากกว่า สี่สิบ ท่านนะครับ และแอนเฮาส์หลาย ๆ เจ้าเลยนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็มี pitching กันในด้านของ Marketing เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าโอกาสที่คุณเนี่ยจะเติบโตในวงการธุรกิจเนี่ยมันมีมากมาย เพราะฉะนั้นอันแรกชัดเจนก่อนว่า fact หรือยอดขายคุณเท่าไหร่ อันดับที่สองคุณต้องไปเจอใครนะที่จะช่วย support ทางธุรกิจคุณได้นะครับ ให้เติบโต สวัสดีครับพี่น้ำตาลนะครับขอบคุณครับนะครับ คุณจะต้องไปเจอใครนะครับ ที่จะช่วยให้ยอดขายคุณเติบโต อย่างเดือนก่อนนะครับโอป้าก็มีการที่แนะนำทาง business มานะครับโอป้าก็ได้ train แบรนด์คุณก็จะสามารถสร้าง attention ให้อินทรีย์เหมือนกันดึงดูดเข้ามาหาคุณนะอันนี้เป็น key แพงในเช้าวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโอป้าเองก็ไม่ได้อายุน้อยนะครับ ก็อายุ สามสิบแปด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าก็อาจจะเด็กสำหรับวงการธุรกิจสำหรับบางท่าน แต่อย่างที่บอกครับ ในเรื่องอายุไม่เกี่ยวข้องนะ แต่ว่าความเชี่ยวชาญคุณเนี่ยมันเชี่ยวชาญแบบไหน ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เวลาที่คุณอยากสร้างนะครับ attention หรือจุดสนใจ ในการที่คุณจะไปสร้างโอกาสทางธุรกิจเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณอาจจะแนะนำตัวสั้นๆครับ ยกตัวอย่างโอป้าก็มีประสบการณ์ด้านธุรกิจครับ การตลาดการวางกลยุทธ์ การออกแบบสื่อการ train การสร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรนะครับ ถ้าไม่มีแรงกดดันนะครับ เราก็จะไม่เติบโต แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเติบโต เราต้องมีทัศนคติที่ใช่ ในการรับมือกับแรงกดดันก่อน คุณถึงจะสามารถเปลี่ยนปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยเป็นขุมทรัพย์ของคุณหรือเป็นโอกาสของคุณได้ บอกเลยครับว่าวันนี้คนส่วนมากเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเปลี่ยนอุปสรรคกลายเป็นโอกาสได้ เพราะพวกเขาไม่มีเทคนิคในเรื่องของการรับมือ ใครคิดว่าใช่ พิมพ์ใช่ครับอ่าเพราะว่าคนส่วนมากนะครับ ก็รู้สึกว่าเวลาเจอปัญหา ฉันจะต้องรับกับมันเต็มๆ คุณไม่จำเป็นต้องรับมือกับปัญหาครับ คุณแค่อยู่ให้เป็น และคุณก็แค่เปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสได้นะครับ ด้วยเทคนิคของ Pre-session ซึ่งมันอาจจะต้องเรียนลึกลงไป แต่วันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ เล่าให้คุณฟังคร่าวๆว่า ถ้าคุณมีทักษะในการรับมือ คุณจะสามารถเติบโตได้ และเรื่องนี้ก็ยังอ้างอิงนะครับ ถึงคำพูดของโทนี่โรบินในคลาส Date with Destiny ซึ่งโอป้าก็เป็นนักเรียนของโทนี่โรบินในคลาสใหญ่นะครับ เรียนจบแล้วครับมาหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าถ้าเรามีทักษะในการรับมือกับแรงกดดัน เราจะสามารถเปลี่ยนทุกอย่างเป็นโอกาสได้หมดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจของคุณนะเรื่องการเงินเรื่องความสัมพันธ์ คุณสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ขอบคุณครับพี่แจ๋วไม่มานานส่งของขวัญได้ ขอบคุณมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือทักษะการรับมือ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีอยู่ห้าภาวะครับ ขอแนะนำเบื้องต้นละกัน คนเราเวลาเจอปัญหาเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดว่าเขาไม่มี skill ในเรื่องนี้ เขาอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่าช็อกนะไม่ใช่ชักกระเดี่ยวนะครับ คือช็อกแบบนี้เป็นภาวะช็อกคือแบบ รู้สึกว่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็วมากเมื่อเจอปัญหา หรือบางคนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบอารมณ์ร่วง แล้วก็ธุรกิจร่วงไปเลย สวัสดีครับพี่อีทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถในการรับมือ คุณไม่จำเป็นต้องเจอภาวะช็อกก็ได้นะครับ ภาวะช็อกในที่นี้เป็นคำเปรียบเปรยนะครับ ไม่ได้แบบว่าคุณต้องไปช็อกชักกระเดี่ยวเนาะ ภาวะช็อกในที่นี้คือคุณทำอะไรไม่ถูก แล้วคุณก็ตอบสนองด้วยการเป็นเหยื่อ คำว่าตอบสนองด้วยการเป็นเหยื่อคืออะไรครับ อย่างที่บอกนะครับ ในโลกของเกมธุรกิจเนี่ยเงินหมุนเวียนมันมีหลักล้าน เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ อย่าพูดถึงหลักแสนเลย อันนี้ธรรมดาไป ต้องพูดถึงหลักล้านเลยนะครับ หนึ่งล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน หมื่นล้าน สำหรับธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นขอบคุณครับพี่ศรี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถรับมือกับมันได้นะครับ ในเรื่องของแรงกดดันทางธุรกิจเศรษฐกิจโรคระบาดที่คุณเจอปัจจุบัน อาจจะรวมถึงคู่แข่งคุณก็ได้ครับ มันก็จะทำให้คุณสามารถสร้างกลยุทธ์ทองคำขอเปรียบเปรยคำนี้ละกัน คุณจะสามารถสร้าง growth strategy ได้ ในขณะที่คุณเจอปัญหา และคุณจะสามารถสร้างยอดขายโตได้ ในขณะที่คุณเจอปัญหา ใครในที่นี้เชื่อบ้างครับว่า คุณสามารถสร้างยอดขายเติบโต ในขณะที่คุณมีวิกฤตเศรษฐกิจณปัจจุบันได้ คือกลับมามองก่อนครับว่า SWOT ของคุณคืออะไร SWOT คืออะไรครับ SWOT ก็คือจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ ที่คุณสามารถเล่นในตลาดธุรกิจของคุณ วันนี้นะครับ อย่าเอาจุดอ่อนไปสู้กับคู่แข่ง แต่จงเอาจุดแข็งไปสู้กับคู่แข่งนะครับ คำว่าจุดแข็งคุณคืออะไรครับ คือสิ่งที่คุณโดดเด่น โดยที่คุณเนี่ยอาจจะเป็นธรรมชาติของคุณอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านของความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นนิสัย มันมีเคล็ดลับเยอะแยะมากมาย ขั้นต่อมาครับ ก็คือในเรื่องของการสร้างรูทีนที่ใช่นะครับ บอกเลยครับว่าถ้าคุณสร้างเป้าหมายใหญ่เนี่ย แต่คุณไม่มีรูทีนที่ใช่นะครับ คุณก็ไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้หรอกครับ เพราะว่ามันเรียกว่าการไม่คู่ควรครับ การที่คุณจะคู่ควรกับการเป็นคนที่มีเงินล้านแบบเร็วๆ แบบง่ายๆนะครับ อย่างโอป้าก็สามารถสร้างได้นะครับ ภายในสองเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราทำซ้ำมาหลายรอบแล้วนะครับ และแน่นอนครับ เราสามารถหาเงินครึ่งล้านได้ภายในระยะเวลาแค่ สามถึงสี่ วันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะทำสิ่งนี้ไม่ได้เลยครับ ถ้าเราไม่มีรูทีนที่ใช่ บอกเลยครับว่าคนส่วนใหญ่ที่อยากเป็นเศรษฐี พวกเขาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สร้างรูทีนเกี่ยวกับการเป็นเศรษฐีครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะสร้างครับ และแน่นอนครับ มีเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สร้างแล้วก็ทำมันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างความสำเร็จแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถสร้างรูทีนที่เกี่ยวกับการเป็นเศรษฐีได้ คุณก็จะสามารถสร้างการประสบความสำเร็จได้ รูทีนเศรษฐีมีมากมายครับ และแต่คนใช้บางคนจะใช้แอปพลิเคชัน เว็บไซต์นะครับ หรืออาจจะเป็นสมุดนะ หรืออาจจะเป็น schedule ต่างๆนะครับ ที่หรืออาจจะเป็นเลขาก็ได้ครับ ในการช่วยให้คุณเนี่ยจัดตารางเวลา ความสามารถอย่างหนึ่งของคนที่จับเงินล้านนะครับ ก็คือจัดลำดับความสำคัญของงานครับว่างานใดอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งานใดสำคัญก่อน งานใดสำคัญหลังนะครับ เนี่ยมันมีในหลายแง่ครับ การที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการเงินล้าน คุณจะต้องมีอารมณ์ที่สมดุล ในการรับผิดชอบมัน คุณจะต้องรับผิดชอบในการสร้างอารมณ์ที่ใช่ครับ ที่คุณจะไปถึงเป้าหมาย ถ้าเกิดว่าคุณมีอารมณ์แปรปรวน การที่คุณจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยช้ามากเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนส่วนมากไม่รักษาสภาวะอารมณ์สมดุลครับ ถ้าคุณสามารถรักษาสภาวะอารมณ์สมดุลได้ คุณสามารถที่จะจัดการงานของคุณได้ดี เพราะเขาพิสูจน์มาแล้วครับว่า อารมณ์ที่สภาวะเนี่ยคงที่และสมดุล หรือพลังงานที่สูงเนี่ยจะสามารถทำให้คุณจัดการนั้นได้ดีกว่า การที่คุณจะมีอารมณ์แย่นะหรือพลังงานที่ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานที่สูง คุณมีอารมณ์ที่จัดการแบบสมดุล จัดการอารมณ์ได้อะเช่นนะครับ คุณมีภาวะอารมณ์ที่ยอดแย่ แต่คุณสามารถจัดการตัวเองได้ภายใน สิบ วินาทีภายใน สอง นาทีหรือไม่เกินห้านาทีการ
ถ้าคุณคิดแบบผู้ประกอบ
นั่นคือคุณมาถูกทางแล้วครับ คุณอยากได้เงินล้านคุณต้องคิดแบบธุรกิจ โอเคไหม สวัสดีครับ คุณอยากได้เงินล้านนะครับ คุณต้องคิดแบบนักธุรกิจ เชื่อเลยครับว่าแม่ทีมใหญ่ในหลาย ๆ แบรนด์นะครับวิงไว้พรีมายาหรือหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาคิดแบบหัวผู้ประกอบการครับ เขาคิดว่ามันเป็นธุรกิจของเขา หน้าร้านออนไลน์ TikTok Facebook YouTube เนี่ยนั่นคือหน้าร้านพวกเขาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดแบบแม่ค้า คุณจะแค่ขึ้นมาแล้วลงไปก็คือการไลฟ์สดแล้วก็ลงไปทำคลิปแล้วก็ออกไป แต่พวกเขาวางแผนกลยุทธ์เสมอครับอ่าสวัสดีครับพี่แจม พวกเขาวางแผนเสมอ ถ้าคุณอยากมีเงินล้าน จงคิดแบบ business owner หรือผู้ประกอบการ นั่นคือวางกลยุทธ์มากกว่าการที่คุณจะเข้ามาไลฟ์สดแล้วก็ออกไป เข้ามาไลฟ์สดแล้วก็ออกไป บางคนไลฟ์สดน้อยแต่สามารถสร้างแรงกระเพื่อมในธุรกิจได้มากมายครับ คุณแค่วางแผนให้ถูกต้องว่าคุณจะทำยังไง